มันใช้งานยังไง สวัสดีครับ Dr-Packy จาก Channel Packy Akaligo ในคลิปนี้ครูก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ประกอบชุดฝึก 2 อย่าง ซึ่งอุปกรณ์ 2 อย่างนี้ ถ้าเป็นทหารก็จะรู้นะครับว่ามีประโยชน์แล้วก็ใช้งานยังไง แต่สำหรับน้องๆที่จะมาเรียนรด.หรือจะมาฝึกเนี่ยอาจจะงงสงสัยว่ามันมีประโยชน์ยังไง มันใช้งานยังไงนะครับครูก็จะมาแนะนำประโยชน์คร่าวๆ แล้วก็การติดตั้งการใช้งาน ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความไปก่อนครับว่าอุปกรณ์ 2 อย่างนี้เราเริ่มใช้กันมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เราเริ่มวัฒนธรรมการใช้มาจากทหารอเมริกานะครับตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามนะครับที่เขามีอุปกรณ์ประกอบเครื่องแบบกัน แล้วก็ห้อยอุปกรณ์พ่วงระยงระยางเลยนะครับตัวแรกที่จะมาแนะนำนะครับก็คือเข็มขัดสนาม นะครับที่ครูเอามาแนะนำนี่ก็เป็นเข็มขัดสนามของทบนะครับของทหารบกนะครับวัสดุนะครับก็จะเป็นผ้าไนล่อน ตรงนี้เป็นไนล่อน แล้วก็จะมีบุนวม นะเวลาใส่จะได้ไม่เจ็บ ก็จะมีหลายเกรดเวลาเราไปหาซื้อเนี่ยก็จะมีหลายราคานะครับตั้งแต่ 60 บาท 80 บาทนะจนถึง 200 300นะครับก็แล้วแต่ ครับอย่างตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะเป็นตัวคลิปปลดล็อกพลาสติกเหมือนเข็มขัดทั่วไปครับปลดล็อกได้ ปรับขนาด แล้วก็ตรงสายปรับขนาดนะของทบจะเป็นทองเหลืองนะพวกกิ๊บหมุดต่างๆจะเป็นทองเหลือง ข้อดีของทองเหลืองคืออะไรนะครับ เวลาเราล้างทำความสะอาดเนี่ยมันจะไม่เป็นสนิม อายุการใช้งานก็จะนานกว่านะครับเวลาซื้อมาเราก็ต้องปรับให้ได้กับขนาดตัวเอง ตอนซื้อมาตอนแรกเนี่ยมันก็จะแพ็คมาในถุงแบนมาแบบนี้นะครับ พอเราแกะใช้งานเนี่ยเราก็ปรับขนาดให้ได้กับทรงนะครับสรีระของเราครับในการปรับขนาดเข็มขัดสนามให้ได้กับขนาดสรีระของตัวเองนะครับ มันจะมีตัวปลดล็อกนะครับสายนี้สังเกตว่ามันจะปรับสั้นยาวได้นะครับเรียนก็เลื่อนแล้วก็คลายล็อกตรงนี้นะครับ คลายล็อกแล้วเราก็ลูดปรับสายตามขนาดสรีระของเรานะพอปรับสายเสร็จแล้วนะครับ เราก็ล็อก ได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเราก็ล็อกไปเลยนะครับก็กดพับมามันจะเป็นฟันเขี้ยวล็อกไปในเส้น แล้วก็ดันรางตรงนี้มาล็อก นะครับ ครับแล้วเวลาจัดให้เข็มขัดทั้งสองข้างเนี่ยเท่ากันนะครับ ปรับซ้ายขวาให้เท่ากันนะมันจะมีด้านหลังเข็มขัดเนี่ยจะมีสัญลักษณ์อยู่นะ อย่างนี้เป็นเขียนว่าทบนะครับ ให้ด้านหลังกับด้านหน้าเนี่ยตรงกันตรงกันหมายถึงแบบนี้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังตรงกันนะเวลาพับมาเนี่ย นะพับตรงกันนะด้านข้างซ้ายขวานะครับให้เท่ากัน ต่อไปตำแหน่งในการใส่เข็มขัดสนามครับ อยู่ประมาณเหนือแนวเข็มขัดนะครับกางเกงที่เราใส่ นะ ประมาณนี้แล้วแต่สรีระของแต่ละคนนะครับ เนี่ยเข็มขัดอย่างของครูเนี่ยจะวางอยู่เหนือประมาณขอบกางเกง ต่อไปแล้วถามว่ามันจำเป็นยังไงนะครับจำเป็นไหมที่จะต้องมีเข็มขัดสนามมันคืออุปกรณ์ประกอบเครื่องแบบนะครับเครื่องแบบสนาม ดังนั้นพอมันเป็นอุปกรณ์ประกอบเครื่องแบบตามระเบียบมันก็คือจำเป็น นะครับจำเป็นในเรื่องของระเบียบ แต่การใช้งานถามว่าเราไม่มีมันเรายิงปืนได้ไหมหมอบได้ไหมฝึกได้ไหมมันก็ยังยิงได้นะครับแต่มันเป็นอุปกรณ์ประกอบเครื่องแบบ หรือกรณีที่เรามีกระติกน้ำนะมีพลั่วสนามมีปืนพกนะครับเราก็สามารถเอามาติดนะครับเป็นอ c เซสซอรี่ติดเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะถามว่ากระติกน้ำจะมาเหน็บกระเป๋ากางเกง มันก็กระไรอยู่นะครับหรือปืนพกเอาปืนพกมาเหน็บกระเป๋ากางเกงนะครับมันก็ไม่ใช่อุปกรณ์พวกนี้ก็จะมาประกอบไปรอบเข็มขัดสนาม แล้วถามว่ามีเข็มขัดสนามอย่างเดียว ไม่ใช่สายโยงบ่าได้ไหมถามว่ามันก็ได้ครับ ตอนสมัยครูเรียนรดครูก็ใช้แบบนั้นไม่มีสายโยงบ่านะครับแต่เวลามีกระติกน้ำนักเรียนนึกถึงว่าน้ำหนักน้ำน้ำหนักกระติกนะครับเข็มขัดมันก็จะเอียงอย่างนี้นะเวลาวิ่งไปมันก็จะเอียง หรือเวลาเรามีหมอบมีคลานอะไรแบบนี้เข็มขัดมันก็จะหมุน นะหมุนรอบตัวกระติกน้ำจากข้างหลัง มันก็ย้ายตำแหน่งมาอยู่ข้างหน้า นะครับ ดังนั้นสายโยงบ่าเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ใช้งานประกอบคู่กับเข็มขัดสนาม เพื่อป้องกันการหมุนของเข็มขัดสนาม รวมถึงเวลาถ่วงน้ำหนักเนี่ย น้ำหนักมันจะได้ไม่ลงที่เข็มขัดนะครับ ก็ลงมาที่บ่า ช่วยให้มัน balance ของน้ำหนักเข็มขัดเรา นะครับอีกทั้งตัวสายโยงบ่าเนี่ยมันก็จะมีตะขอต่างๆนะครับ อาจจะห้อยลูกระเบิดนะในหนังห้อยลูกระเบิด ห้อยสายห้ามเลือด ห้อยไฟฉาย หรือห้อยพวกเชือกต่างๆนะครับ ก็สามารถห้อยตรงนี้ได้ สายโยงบ่านะครับเมื่อได้ตอนซื้อมา มันจะไม่โค้งแบบนี้นะครับ มันจะตรงแข็งมาเลยนะครับ ได้มาตอนแรกเนี่ยเราก็ดัดนิดนึง ดัดให้มันงอครับ งอเข้ากับช่วงบ่าของเรา เพราะถ้าเราไม่ดัดเนี่ย มันจะตั้งขึ้นมาแบบนี้นะ ตัวสายโยงบ่ามันจะตั้งแข็งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นได้มาแรกๆเนี่ย ดัดสักนิดนึง ทีนี้การประกอบสายโยงบ่ากับเข็มขัดสนามนะครับ เดี๋ยวครูหันให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเข็มขัดสนาม ด้านหลังครับ อันนี้สายโยงบ่านะเวลาประกอบมันก็อยู่ลักษณะประมาณนี้นะเหมือนเสื้อกั๊กตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะมีสายที่อยู่จากด้านหน้ากับด้านหลัง บางรุ่นสายด้านหลังของสายโยงบ่าเนี่ยอาจจะมีเส้นเดียว2เส้น นะครับ ด้านหน้าอาจจะมี2เส้น4เส้น อย่างตัวสายโยงบ่ารุ่นนี้นะครับ ด้านหน้านะจะมีขอเกี่ยวฝั่งละ2เส้น นะขอเกี่ยวที่เกี่ยวกับเข็มขัดนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีขอเกี่ยว2เส้น นะครับ การประกอบก็แล้วแต่นะครับ บางคนอาจจะให้เพื่อนช่วยมันก็จะง่ายขึ้นนะแต่ถ้าเกิดกรณีเราอยู่คนเดียวครูแนะนำให้ประกอบจากด้านหลังมาก่อน ด้านหลัง2เส้นนะครับ ก็ดูสมมุติตรงนี้ตรงกลางนะครับนั่นเองก็เว้นตำแหน่งจากตรงกลางมา2อัน แล้วตรงกลางนี่ก็เกี่ยวประมาณตรงนี้ นะครับเกี่ยวประมาณตรงนี้กับรูเข็มขัด นะครับเกี่ยวกับรูเข็มขัดนะครับแบบนี้ วิธีเกี่ยว เอาจากข้างในออกข้างนอกนะครับ ก็เกี่ยวจากรูจากข้างในออกข้างนอก นะครับ แต่ถ้าเกี่ยวจากในรูเนี่ยมันจะค่อนข้างปรับยากนะเดี๋ยวครูใช้ตัวนี้เป็นสายเลื่อน เวลาเกี่ยว นะครับ นะพอติดสายเลื่อนมันก็จะปรับง่ายนะครับเลื่อนไปซ้ายไปขวาแล้วก็ตัวหัวเกี่ยวมันก็อยู่ด้านนอก เวลาเกี่ยวนะครับก็ดันจากข้างในตัวออกข้างนอกตัว ติดด้านหลังก่อนนะครับ นี่ด้านหลัง เห็นไหมครับด้านหลังหมุนไปข้างหน้า ติดจากข้างหลัง ทีนี้ข้างหน้ามี2เส้นนะฝั่งละ2เส้นถ้าตัวสายโยงบ่าของนักเรียนนะครับมีตัวเกี่ยวข้างหน้าเส้นเดียวนักเรียนก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับมันก็แล้วแต่รุ่นนะครับอันนี้มี2เส้น นะครับเดี๋ยวครูติดสายเลื่อนก่อน พอติดสายเลื่อนเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใส่สายด้านหน้า เวลาใส่ก็เหมือนเดิมนะครับดันขอเกี่ยวจากด้านในลำตัวออกมาด้านนอก นี่ประกอบใช้งานเดี๋ยวครูลองใส่ให้ดู เวลาใส่นะครับมันก็เหมือนเสื้อกั๊กนะเราก็มาปรับ ล็อกเข็มขัดนะด้านบนด้านล่าง นะครับแล้วก็ปรับสายนะถ้ามันปรับสั้นเกินไปนักเรียนก็คลายสายเนี่ยให้มันยาวออกเหมือนสายกระเป๋าเนี่ยคลายให้มันยาว ถ้ามันสั้นก็ปรับให้มันยาวถ้ามันยาวก็ปรับให้มันสั้นให้ตำแหน่งเข็มขัดเนี่ยมันไม่สูงเกินไปนะครับไม่ต่ำจนเกินไปนะครับรวมถึงด้านหลังด้วยนะครับก็ปรับสายให้มันเรียบร้อย ทีนี้สายในการปรับเนี่ยถ้ามันเหลือ เราก็ให้ม้วนเก็บให้มันเรียบร้อยนะครับ ม้วนเก็บให้มันเรียบร้อย นะตรงนี้อาจจะเอาเทปพันสายไฟพันก็ได้ ผูกมัดรัดตึงให้เรียบร้อยนะไม่ใช่วิ่งไปแล้วสายมันเกะกะเราต่อไปในการเก็บรักษา นะทีนี้มันก็จะเกิดว่าเก็บแบบชั่วคราวหรือเก็บแบบถาวรนะครับถ้าเก็บแบบชั่วคราวเวลาฝึกเสร็จเราก็ใส่ไม้แขวนเสื้อแขวนไว้ก็ได้ครับหรือถ้าจะเก็บพับเก็บใส่กล่องเราก็ถอดเหมือนตอนที่เราซื้อมาถอดแยกออกจากกันแล้วก็เก็บ เปียกเหงื่อเลอะนะครับสามารถถอดมาซักล้างได้นะครับเข็มขัดสนามกับสายโยงบ่า ก็จะคร่าวๆสำหรับอุปกรณ์สนาม2ตัวนี้นะครับหรือถ้าใครมีคำแนะนำในการใช้เข็มขัดสนามกับสายโยงบ่าก็สามารถพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับคนที่เข้ามาอ่านก็จะได้ความรู้ในเรื่องนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ